Honda Accord จี สิบ นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo เข้ามาใหม่นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้น ใครอยากได้รถหล่อ รถหรู รถสไตล์ผู้บริหารนะครับ มาดูคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะมาเป็น Honda Accord นะครับ เป็นโฉม จี สิบ ตัวนี้มาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ เป็นรุ่น อี แอล นั่นเอง รถปี สองพันยี่สิบ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพเลย แต่อยากให้มาดูก่อนว่าเข้ามาวันแรกเนี่ย รถเดิมสภาพสวยเลยนะ บอดี้ตัวถังเดิมทั้งหมด ได้มาเป็นบอดี้สีขาวนะครับ กับราคาค่าตัว เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเป็นแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้น รายได้ สองหมื่นสี่พัน ขึ้นไป ฟรีดาวน์ได้คนเดียวจบแน่นอนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูตัวรถกันเลยดีกว่าว่าได้อะไรมาบ้าง หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ ถือว่าเป็น จี สิบ โฉมที่ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับ ในราคา เจ็ดแสน กว่าบาท ได้รถที่เป็น segment ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานนะครับ ด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าเขามาเป็นชุดแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ไฟต่ำไฟสูงไฟ Daylight ตัดด้วยคิ้วโครเมียมด้านหน้ายาวๆ บวกกับโลโก้ Honda ใหญ่ๆ แบบนี้ และโดดเด่นมาแต่ไกลเลย ป้ายทะเบียนนะครับสามเจ็ดศูนย์ ให้ป้ายนี้ไปด้วยนะ เลขสามหลักสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านหน้าประมาณนี้ผิวพรรณให้ดูนิดนึงดีกว่า ฝากระโปรงด้านหน้า สีเดิมนะครับ ฝาเดิมไม่มีการทำสีมาด้านหน้าเนี่ยเป็นประกายเลยเป็นสีขาวมุกนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชม คันนี้ได้รถหล่อรถหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะฮะ มาดูตัวล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะครับ ล้อแม็กมาจากเดิมโรงงานนะครับ เข้ามาวันแรกก็ไม่ได้มีรอยเบียดรอยขูดมานะ ค่อนข้างเดิมสวยเลยสำหรับตัวล้อแม็กมาเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยให้ดูนิดนึง คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ ช่วงล่างเดิม โช้คเดิม สปริงเดิมนะครับ เรื่องของโครงสร้างเนี่ยสบายใจได้นะครับ เพราะว่าทางเรามีทีมช่างนะ ในการ คิว ซี รถเข้ามาทุกคัน แล้วก็นอกจากมีทีมช่างของเพชรยนต์ที่จะ คิว ซี รถเข้ามาแล้วเนี่ย ผมยังมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทนอกนะครับ มาตรวจรถ มาตรวจโครงสร้างให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับ โครงสร้างด้านหน้าตรงนี้กระจกหน้า part เดิมตรงนี้ไม่มีแตกร้าว หรือว่าเปลี่ยนกระจกมานะครับ ได้เป็นกระจกเดิมรอบคัน มาพร้อมกับหูกระจกมองข้างตัวนี้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี Honda Lane Watch ที่เป็นแบบ built-in มาอยู่ที่กระจกแบบนี้ จะอันเล็กๆ อาจจะมองไม่เห็น แต่ว่ามีให้มาด้วยนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยว built-in ที่หูกระจกมองข้างมาเป็น แอล อี ดี นะครับ มือเปิดประตูตัวรถเนี่ยจะมาเป็นสีเดียวกับรถเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมาเป็นโครเมียมแบบนี้นะมีปุ่ม Smart Entry มาให้ใช้งานสามารถสัมผัสเพื่อล็อกรถได้ ในส่วนของการปลดล็อกรถเพียงแค่สอดมือเข้าไปรถปลดล็อกทันทีนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ ซอกด้านหน้าตรงนี้มาดูสักนิดหนึ่งนะครับ ฝั่งเสา A หัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับรางน้ำต่างๆ ดูได้เลยสวยงามไม่มีร่องรอยของสนิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงประตู ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า ดีไซน์มาคุมโทนเป็นสีดำตัดด้วยลายไม้นะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยบุนุ่มมาทั้งหมดเลย ด้านบนตรงนี้เป็น soft touch นะครับ บวกกับที่พักแขนพักศอกนี่ บุนุ่มหุ้มหนังมา สภาพเดิมสวยมาก คันนี้เข้ามาวันแรกแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว ทั้งสะอาดทั้งเดิมนะครับ แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มลามิน่ามาเป็นเซรามิกรอบคันนะครับ พร้อมใช้ คันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะ พร้อมส่งมอบทันทีไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างฝั่งเสา B นะครับ ตัวหัวน็อตประตูด้านหลังกลอนประตูต่างๆ เดิมจากโรงงานรวมไปถึงตัวแผ่นเพจด้วยนะครับเพจเดิมไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าแปะใหม่นะครับอ่าประมาณนี้โครงสร้างค่อนข้างสวยจะเห็นว่าชายล่างเนี่ยเขามีการเดินเส้นเป็นโครเมียมมายาวๆแบบนี้เลยก็ เพิ่มความหรูหรานะครับจริงๆตัวตัว Honda Accord เนี่ยเขาหรูหราอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งตัดมากับโครเมียมรอบคันแบบนี้สวยมากนะครับเป็นบอดี้สีขาวด้วย ในส่วนของโครงสร้างฝั่งเสา B นะครับซอกประตูด้านหลังตรงนี้ก็สวยเดิมนะครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการถอดของประตูด้านหลังนะครับ แผงประตูด้านหลังตรงนี้นี่สะอาดสวยเดิมแต่ว่าไม่มีม่านหลังมาให้นะสำหรับตัวรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo คันนี้นะครับแต่ว่าผมว่าออปชันต่างๆก็ให้มาเพียงพอต่อการใช้งานแล้วแหละนะครับมาดูในส่วนของล้อหลังกันบ้างดีกว่านะครับล้อหลัง เดิมสวยไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยขูดนะครับตัวแม็กไม่ต้องซ่อมเลยมาจากเดิมโรงงานยังไงอย่างนั้นนะฮะได้ดิสเบรกคู่หลังแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังตรงนี้แห้งๆนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับยางรองเบ้าโช้คต่างๆสภาพเดิมสมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับซุ้มล้อก็สวยเดิมนี่ประมาณนี้นะฮะมาดูด้านท้ายสักนิดนึงผมขอย้ำอีกรอบได้ไหมว่าวันนี้ที่เรากำลังดูกันอยู่นะครับสำหรับ Accord จี สิบ คันนี้รถเพิ่งเข้า ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ขัดสีสวยขนาดนี้แล้วนะฮะหลังจากปรับสภาพไม่ต้องพูดถึงเลยใครที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่นะครับงบประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทได้ Accord จี สิบ ไปใช้งานแล้วนะฮะเลขไมล์แสนสองผ่อนเป็นแค่ หมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับไฟท้ายเนี่ยมาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide นี่เป็นเส้นยาวๆนะครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้เลยสำหรับไฟท้ายนะครับแล้วก็ส่วนด้านบนตรงนี้เขาจะเป็นไฟเบรกนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังไม่ได้มีมาให้นะสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล นะครับจะได้มาเป็นกล้องถอยแทนติดตั้งมาให้ตั้งแต่โรงงานนะครับมาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนด้านในตัวรถเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดฝาท้ายก่อน ด้านหลังช่องเก็บสัมภาระ กว้างใหญ่นะตามสไตล์ Accord อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันนะครับพับเบาะตรงนี้สามารถดึงสลักเพื่อพับเบาะหลังได้ก็ทำให้ด้านหลังตรงนี้เราสามารถขนของที่มีขนาดยาวได้อย่างเช่นถุงกอล์ฟนะครับหรือว่ากระเป๋าเดินทางนะฮะจักรยานอย่างนี้ก็สามารถขนได้เลยนะครับมาดูในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ฝากระโปรงด้านท้ายนะครับซีลเดิมนิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาดูหัวน็อตสักนิดหนึ่งนี่หัวน็อต ดูได้เลย ใหม่เอี่ยมเนียนกริปนะครับเคลือบกันสนิมยังมีอยู่เลยเงาเงาแบบนี้ฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับรถโครงสร้างเดิมสวยซีลต่างๆด้านข้างนี่เดิมๆนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับด้านหลังเดี๋ยวผมเปิดซุ้มล้อให้ดูนิดนึงนะครับว่าด้านท้ายเนี่ยเดิมไหมนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดู ค่อนข้างหลายชั้นนะเปิดให้ดูนิดนึงนี่นะฮะปกติซีลพวกนี้เนี่ยด้านหลังนะครับถ้าเกิดเดิมจากโรงงานเนี่ยมันจะมาเป็นสีขาวแล้วก็เวลาเราใช้งานไปสักพักนึงเนี่ยมันจะกลายเป็นสีเปลือกไข่แบบที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละนะครับแต่ว่าคันนี้ก็ค่อนข้างขาวอยู่นะฮะถือว่ารถใช้งานมาเนี่ยดูแลดีมากนะครับคันนี้ดูแลดีมากสภาพเข้ามาวันแรกสวยมากแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคุณผู้ชมลองดูได้เลยว่ารถเข้ามาวันแรกสภาพแบบนี้ผมต้องไปทำอะไรอีกนะฮะเดี๋ยวมีการขัดเคลือบสีแล้วก็สปาภายในให้รถพร้อมส่งมอบทันทีเดี๋ยวมาดูด้านในสักนิดหนึ่งนะครับนอกจากความสวยด้านนอกแล้วนะฮะมาดูด้านในบ้างความสะอาดเนี่ยผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเข้ามาวันแรกนะฮะตัวเบาะมาเป็นเบาะหนังนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะมีแอร์หลังมาให้ นะครับภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมโรงงานนะครับภายในสะอาดมากคันนี้นะฮะย้ำอีกรอบนึงว่าราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมใครที่มองหาอยู่ Accord จี สิบ คันนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวมาดูคนฝั่งคนขับบ้าง ฝั่งเสาบีคนขับนะครับตัวกรประตูหัวน็อตต่างๆโครงสร้างเดิมผมพาดูรอบคันเลยนะด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับเพื่อความสบายใจเนาะใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูเองเนี่ยก็จะเหมือนกับมาดูรถด้วยตัวเองเลยนะฮะเหมือนมาดูที่เพชรยนต์เองเลยนะครับแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ผมมีเจ้าหน้าที่นะครับ วิ่งไปเซ็นให้ได้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนะครับมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานหรือว่านอกสถานที่ก็ได้นัดเข้ามาได้เลยนะฮะหรือถ้าใครสะดวกเดินทางเข้ามายิ่งดีเลยเพราะว่าจะได้มาทดลองขับแล้วก็มาจัดไฟแนนซ์ที่นี่เลยนะครับวันเดียวก็รู้ผลแล้วนะครับแผงประตูฝั่งคนขับตรงนี้ได้กระจกไฟฟ้ามาสี่บานเป็นออโต้คู่หน้าปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้าแล้วก็ตัวเบาะคนขับเนี่ยเขาจะมี Memory Seat มาให้สองตำแหน่งแบบนี้นะครับก็เซตได้เลยนะครับได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาเดี๋ยวพาดูออปชันด้านในด้วยนะครับขึ้นมาบนตัวรถเรียบร้อยโอ้โหด้านในต้องบอกว่า กว้างขวางมากนะครับกว้างขวางมากหน้าตากุญแจ smart keyless นี่ นะฮะ smart keyless อ่ะเดี๋ยวเบาเพลงก่อน เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน มาดูกันหน่อยได้อะไรบ้างสำหรับด้านในนะครับก็มีปุ่ม Start มาให้เนาะแล้วก็ปุ่มตั้งทริปจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็มี Traction Control มาให้ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยดีไซน์มาเป็นแบบสามก้านนะครับวัสดุหุ้มหนังมามี Cruise Control มาให้มี Multi Function มาให้ครบแล้วก็ ด้านหลังพวงมาลัยมีเขาเรียกว่า paddle shift มาให้ตรงนี้เอาไว้ทดเกียร์นะครับในส่วนของไฟหน้ากับที่ปัดน้ำฝนเนี่ยได้มาเป็นแบบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์นะครับเลขไมล์แสนสองนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าสิบเจ็ดกิโลณเวลาที่ผมกำลังถ่ายตอนนี้นะครับหน้าจอม่านวัดเรือนไมล์เนี่ยด้านซ้ายจะเป็นจอ แอล อี ดี นะครับส่วนด้านขวาจะเป็นแบบอนาล็อกนะฮะก็ตัวหน้าจอตัวนี้เราสามารถปรับตั้งค่าได้ว่าต้องการให้โชว์อะไรก็เลือกตามนี้ได้เลยดีไซน์ค่อนข้างสวยนะฮะถัดมาที่หน้าจอกลางกันบ้างนะครับดีไซน์จอสวยเป็นแบบ pop-up เป็นจอ touch screen เดิมจากโรงงาน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวหน้าจอตัวนี้ไม่มี navigator โรงงานมาให้นะผมแจ้งก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้มาพร้อมกับกล้องถอย ปรับมุมมองได้สามระดับ นะครับแล้วแต่ความถนัดเลยตรงนี้สามารถปรับตั้งค่ากันได้นะครับถัดลงมาด้านล่างสักนิดนึงนะฮะตรงนี้ได้มาเป็น Air Auto แบบ Dual Channel ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ Wireless Charge ยังไม่มีมาให้นะมีแค่ช่องเสียบ ยู เอส บี Type A มาให้หนึ่งพอร์ตเท่านั้นสำหรับด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางตรงนี้นะฮะก็วัสดุด้านข้างมาเป็นแบบหุ้มหนังมาด้านซ้ายด้านขวานะครับส่วนโหมดการขับขี่ก็จะมีสามโหมดมี Econ Mode Sport Mode แล้วก็ Normal Mode นะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ที่พักแขนนี่ อันใหญ่ๆแบบนี้หุ้มหนังมานะครับไม่มีตำหนิเลยสภาพใหม่เอี่ยมมากคันนี้พร้อมตั้งขายทันทีนะแค่ขัดสีแล้วก็สปาภายในวันเดียวส่งมอบได้เลยคันนี้ใครสนใจทักเข้ามาได้รถเพิ่งเข้าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าวิ่งมา หนึ่งแสนสองหมื่น โลเนี่ยห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างรถเข้าวันแรก สภาพห้องเครื่อง เป็นขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวพามาดูนะฮะ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนี่โอ้โห เปิดห้องเครื่องมานึกว่าเพิ่งออกมาจากโชว์รูมนะครับคันนี้ได้มาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเทอร์โบเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวพาดูโครงสร้างสักหน่อยนะครับเบ้าโช้คด้านหน้าขวาตัวนี้นะฮะก็หัวน็อตต่างๆรอย mark สียังอยู่ครบแล้วก็เบ้าโช้คสวยๆซีลเดิมแบบนี้นะครับดูด้านข้างได้เลยนี่ จากโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับนะครับไล่มาแผ่นบังหม้อน้ำกิ๊บล็อกต่างๆอยู่ครบไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับแล้วก็เบ้าโช้คด้านหน้าซ้าย สวยเดิมรวมไปถึงตัวฝากระโปรงด้านหน้าด้วยไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคันนี้รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับใครที่อยากฟรีดาวน์เนี่ยผมขอรายได้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ขึ้นไปนะครับในการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะฮะคนเดียวจบแน่นอนก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรถเข้าใหม่คันนี้นะครับเป็น Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล นะครับปี สองพันยี่สิบ โฉม จี สิบ นั่นเองนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลกับราคาค่าตัว เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ